อ่านเสริมภาษาพาทีบทที่ 4 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อาหารเพื่อสุขภาพ ปัจจุบันการกินอาหารของคนไทยส่วนมากได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ต่อร่างกายหรือมากเกินไป ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เช่นโรคหัวใจ และหลอดเลือด เบาหวาน ความดันโลหิตสูง มะเร็ง และโรคอ้วน ดังนั้น ถ้าเลือกอาหารที่มีคุณค่าจะช่วยให้มีสุขภาพดี ไม่เจ็บป่วย การกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีทุกมื้อ ควรมีผัก ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ต้องมีไขมันต่ำ เช่น ปลา และเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน การปรุงอาหารควรใช้วัตถุดิบ ที่สะอาด ปลอดภัยจากสารพิษ รสชาติไม่มันจัด เค็มจัด หรือหวานจัด เน้นการต้ม นึ่ง ย่าง ยำ อบ และทำเป็นน้ำพริก ถ้าเป็นผัดและแกง ก็ใส่ น้ำมันและกะทิแต่พอควร กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข แบ่งกลุ่มอาหารเป็น 4 กลุ่ม ตามสารอาหารซึ่งคนไทยยังกินไม่เพียงพอ หรือกินมากเกินไปจนทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ดังนี้ กลุ่มที่ 1 อาหารที่ให้ใยอาหารสูง ช่วยให้ขับถ่ายสะดวกขึ้น ป้องกันโรค ท้องผูกและริดสีดวงทวาร เช่น ข้าวยำปักใต้ ยำผักรวม น้ำพริกต่างๆ โจ๊กข้าวกล้อง ข้าวกล้องผัดรวมมิตร ขนมจีนน้ำยาป่า ขนมจีนแกงป่า กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ให้แคลเซียมสูง ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน เช่น น้ำพริกกะปิ ปลาทู ยำยอดคะน้า ลาบ เต้าหู้ น้ำพริกปลาร้า ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ให้วิตามินเอและธาตุเหล็ก ช่วยให้ดวงตาสดใส เพิ่มความต้านทานโรค เจริญเติบโตเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เช่น เกาเหลาเลือดหมู แกงจืดตำลึง ซุปฟักทอง ซุปข้าวโพด ขนมจีนน้ำเงี้ยว ข้าวผัดรวมมิตร ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ กลุ่มที่ 4 กลุ่มที่มีไขมันต่ำ ช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคอ้วน โรคเบาหวาน เช่น ปลากระพงลวกจิ้ม ปลาช่อนเผา ส้มตำ สุกี้น้ำ ต้มยำกุ้ง ลาบปลา ก๋วยเตี๋ยวปลา